มันคือไทยรสชาติไทยๆที่แบบคนไม่ค่อยทำให้มันออกมาอยู่ในจริตเจลาโต้
เอาจริงแค่เขาเปิดหม้อกลิ่นก็คือฟุ้งมาถึงนี้ เนียนมากและครีมนี่มากและเค็มหวานมันกลิ่นมันคือกะทิแบบกะทิอย่างเงี้ยพี่ต่อตะโกนอะ
ภาพทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภาพคลาสสิกหมดเลยเกิดอายุเกินร้อยร้อยกว่าปีแล้วเราชอบอะไรที่มันคลาสสิกก็เอามาทำให้เป็นภาพที่มันสื่อถึงวัตถุดิบตั้งต้นเวลาคนทานเขาจะได้นึกถึงตัววัตถุดิบแล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะขอพาทุกคนมากินไอติมลูกรักช่วงนี้ละกันอะไอติมที่รู้สึกว่าเขาสามารถคงกลิ่นผลไม้และกลิ่นรสชาติผลไม้นั้นๆไว้ได้ดีมากและประทับจิต แล้ววันนี้เขามาบูธที่ไอคอนสยามค่ะ ก็เลยจะขอพาไปกินกันค่ะ นั่นก็คือร้าน Purist เองค่ะ
จริงๆเราผมมาชอบทานไอศกรีมตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ว่า พอเราโตขึ้นเรื่อยๆเรามีโอกาสไปต่างประเทศไปชิมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออ taste มันก็มีหลากความหลากหลายแล้วก็มันสามารถที่จะแบบไปต่อได้อีกเยอะเลยแต่มันไม่ได้แบบจำกัดอยู่แค่สิ่งที่เราเคยคุ้นเคยอยู่อย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาสิ่งนี้เนี่ยมา create ให้เป็นไอศครีมในแบบที่เราแบบวาดฝันเอาไว้ว่าน่าจะแบบ texture ประมาณนี้หรือว่ารสชาติประมาณนี้วัตถุดิบประมาณนี้ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบดีเพราะว่าความคลาสสิกมันจะถูกแบบนิยามใหม่ว่ามันไม่จำเป็นต้องน่าเบื่อหรือว่าแบบ plain plain อะไรเงี้ยมันมันสามารถทำอะไรให้มันตื่นเต้นขึ้นมาได้ ผมว่าเกษตรกรไทยเรื่อง crafting งานฝีมือไม่ว่าจะดูแลพืชผักผลไม้อ่ะเยี่ยมยอดมากเพราะฉะนั้นเวลาไปเลือกผมก็จะต้องไปเลือก อย่างผลไม้ที่มันแบบมาจากสวนที่พิถีพิถันในพิเศษเพราะทุเรียนเนี่ยมัน variation มันเยอะมากบางทีมาจากที่เดียวกันปีเดียวกันมันรสชาติก็ไม่เหมือนกันจากนั้นก็เวลาเราได้ของมาเราก็ต้องชิมชิมด้วยตอนเปิดต้องลุ้นอีกทีหนึ่งตอนชิมว่าแบบมันได้คุณภาพที่เราแบบถึงหรือเปล่าถ้าเกิดถึงปุ๊บเราก็รีบทำเลย ก็คือเราคงรสชาติผลไม้ยังไงให้มันแบบเหมือนต้นฉบับอย่างนี้ใช่ไหมครับจริงๆคือเราต้องทำเร็วเพราะว่าผลไม้เป็นอะไรที่เล่นกับระยะความสุกความอะไรแล้วก็ขึ้นกับฤดูกาลบางทีถ้าเราช้าหรือว่าเราไม่รีบจัดการผลไม้ให้เร็วอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้รสชาติหรือกลิ่นหายหายไปสองก็คือเรื่องเราต้องควบคุมเรื่องความร้อนที่เรามา process การทำไอศครีมมันก็มีช่วงที่ต้องแบบทำ heat เหมือนกันที่ต้องต้องทำให้เกิดการขึ้นรูปอะไรต่างๆอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ต้องทดลองมาก่อนแล้วก็รู้ว่าอุณหภูมิไหนเหมาะกับผลไม้ชนิดนี้ให้มันไม่เสียรสชาติไปแล้วจากนั้นก็รีบทำเลยแต่ถ้าเราใช้ใช้สไตล์เจลาโต้เนี่ยมันจะชูรสวัตถุดิบได้ค่อนข้างดีเพราะว่ามันมันแน่นอ่าแล้วก็จะสัมผัสได้ทันที มังคุดนี่น่าสนใจเพราะมังคุดจริงๆมีพันธุ์เดียวที่แบบเราปลูกปลูกกันมันไม่ได้มีหลายพันธุ์มันมีพันธุ์เดียวแต่ว่าพื้นที่ต่างกันเฉยๆแล้วมันเป็นผลไม้ที่แบบน่าสนใจตรงนี้มัน ผลมันเกิดจากการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะรสชาติมันจะเหมือนกันหมดอ่าแต่ที่ต่างคืออายุต้นกับระยะมังคุดที่เก็บมาว่าเก็บระยะไหนต้นเนี่ยอายุเท่าไหร่ยิ่งต้นแบบแก่ๆร้อยปีพวกร้อยปีเนี่ยผมสนใจเพราะว่าแบบรสชาติมันเข้มข้นมากอ่าแล้วยิ่งถ้าเขาส่งระยะที่เป็นระยะสีดำคือระยะที่สุกจัดมันรสชาติมันจะ intense มากมันจะระเบิดมันจะหวานมันจะมีความแบบมิดทุกมิติแต่ก็ต้องรีบจัดการเพราะว่ามาระยะสุกจัดมากๆเนี่ยปล่อยไว้นานมันก็จะเละแล้วมันก็จะเน่าผมก็ต้องบอกสวนพี่สวนเขาก็จะจะรู้รู้ใจกันว่าต้องการแบบไหนมาทำอะไรอย่างเงี้ย มังคุดที่เป็นต้นร้อยปีเพิ่งทำมาเมื่อวาน น่าจะอร่อยมากให้เทสดู
มาค่ะชิมมังคุดค่ะ หวานเปรี้ยวรสจัดมากที่สำคัญคือหอมมังคุดแล้วเหมือนกับแบบกินมังคุดเล่นๆตัวนี้เคยกินแล้วแล้วก็ชอบมากเหมือนกันแล้วเพื่อนไปกินที่บ้านจากเพื่อนก็บอกบีมมังคุดที่สุดแล้วทุกคนก็ขโมยฉันกินจนหมด เนื้อเขาจะเหนียวนิดนึงอร่อย
รสจากกะทิเนี่ยมันยากเพราะว่าเราไม่เอากะทิที่คั้นแล้วเราต้องคั้นเองเรามั่นใจว่าลูกที่เราคั้นมันไม่ได้ใส่ยาหรือว่าแบบสารกันบูดกันอะไรเนาะเราก็เลือกต้นเลือกอะไรได้จากฟาร์มที่เราไว้ใจที่ไล่ไล่พงพยาที่ทับสแก
กะทิก็ต้องเลือกต้นเหรอ
เลือกต้นเขาปีนเลยแม่เจ้าของเจ้าของไร่ก็คือไปปีนให้เลยผมว่ารสชาติกะทิที่ที่ดีต้องสดมากแล้วก็มีความหอม floral อะไรหลายอย่างของกะทินั้นมีความมันมันคือไทยรสชาติไทยๆที่แบบคนไม่ค่อยทำให้มันออกมาอยู่ในจริตเจลาโต้พอเราทำจริตเจลาโต้เราได้อินความ intense ของ flavor ingredient ทุกอย่างมันเก็บครบอยู่ในทุกพิกเซลอยู่ในนั้นอ่าผมว่ามันเป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วได้วัตถุดิบที่ดีๆอันนี้คือสิ่งกะทิคือสิ่งที่คนไทยภูมิใจ
กะทิทับสแกเหรอคะ
ทับสแกหอมมันแล้วก็มีความ complex floral after taste ดีมาก after taste ดีมากสดมากและเนียน
เนียนมากและ creamy มากและเค็มหวานมันครบรสจริงๆอ่ะกินมันสุดกินมันคือกะทิแบบกะทิอย่างเงี้ยพี่ต่อตะโกนอ่ะให้ได้มาลองที่ตู้ค่ะว่าอร่อยขนาดไหนกะทิแล้วว่ามันเข้มข้นอ่ะเข้มข้นแบบเข้มข้นจริงๆสดจากต้นเออไม่ไม่ต้องเพิ่งคั้นเสร็จเมื่อกี้อย่างเงี้ยกะทิแบบนั้นเลยอ่ะจริงๆร้านนี้โซนถั่วฉันก็ชอบมากเดี๋ยวขอชิมโซนถั่วให้ดูซึ่งฉันเคยกินพิตาโจแล้วฉันกรี๊ดมากทุกคนคนดูไอจีคงรู้วันนี้จะมาชิมให้ดูว่ามันอร่อยขนาดไหนเริ่มเลยค่ะ
อันนี้เป็น Californian Pistachio นะครับจะ buttery หน่อย
Buttery จริงครีมแต่ว่าที่ชอบคือว่าเขามีแบบพิสตาชิโอชิ้นใหญ่ๆอยู่ข้างในด้วยกรุบๆอร่อยค่ะแล้วก็มัน
ต่อไปเดี๋ยวให้ลองบรอนเต้บรอนเต้ก็เป็นตัวที่ผมชอบส่วนตัวเนาะส่วนตัวผมจะชอบบรอนเต้เพราะว่าเป็นรสที่คนคุ้นเคยอะครับของอิตาลีเนี่ยทุกร้านก็ต้องชิมพิสตาชิโอคือถ้าร้านไหนทำพิสตาชิโออร่อยให้มั่นใจเลยว่ารสอื่นในร้านนั้นจะอร่อย
อืมเป็น base ที่จะเลือกชิม
ใช่ใช่ใช่ควรถ้าควรเลือกชิมเวลาไปชิมไอติมให้ชิมพิสตาชิโอ
อันแรกมันออก creamy มันออกเนยๆมันๆใช่ป่ะแต่อันนั้นพอกินเสร็จมันจะมีกลิ่นพิสตาชิโอที่หอมขึ้นมาตามหลังแต่อันเนี้ยเราว่ามันอีกกลิ่นหนึ่งจริงๆกลิ่นแบบ
กลิ่นคั่วๆหน่อย
อืมคั่วๆแต่ก็ไม่ใช่คั่วแบบไม่ใช่คั่วแบบชา มันจะเป็นคั่วอีกแบบหนึ่งก็อร่อยดีแต่เป็นกลิ่นที่ทุกคนไม่เคยกินแน่นอนเนี่ยอยากให้ได้มาดมอันนี้แปลกดี
ส่วนอันนี้เป็น Iranian นะครับจะเป็นตัวโปรดของคุณคุณบีมเป็นพิสตาชิโอที่แบบมีกลิ่นเอกลักษณ์มาจากอิหร่าน
ไอ้คนนี้เป็นลูกรัก รู้สึกกลิ่นน้องจะเป็นพิสตาชิโอที่หอมมันหวานดีแล้วมันก็ creamy แต่โอเคไม่เท่าแคลิฟอร์เนียแหละแต่มันก็ก็มันแต่ว่าหอมแบบหอมจริงอะอร่อยแต่พอกินวันนี้คลิปวันนี้ก็ดีมากทุกคนทำไงดีทุกคนก็ลองมาเลือกชิมแล้วก็เลือกตามที่ชอบค่ะ แต่อย่างหนึ่งที่กรี๊ดไม่แพ้พิสตาชิโอตอนนี้กินคือ hazelnut กรี๊ดแบบตบโต๊ะที่บ้านว่าโคตรอร่อย
ปลูกที่ทูลินโซนเปียมองใกล้ทะเลมาก
มาอันนี้ก็คือที่ดีเหมือนกันที่ถูกต้องค่ะ เนี่ยกลิ่นมันจะแบบเข้าปากคือเหมือนเรากินถั่ว hazelnut แบบทั้งคำเลยอ่ะมีแต่กลิ่นนั้นเต็มปากซึ่งชอบมากมันเหมือนฟุ้งดีอ่ะมีแต่กลิ่นถั่วถั่วหอมค่ะแล้วเป็นถั่วที่แบบ hazel ตะโกนนะอร่อยมากแล้วก็ทุกอันของเขาไม่ว่าจะพิสตาชิโอหรือ hazel มันจะมี chunk ถั่วข้างในที่เป็นกรุบๆที่ค่อนข้างใหญ่ให้เคี้ยวเราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันมีความสอง texture ดีอร่อย แต่วันนี้ฉันนั่งหน้าตั้งตามมาค่ะเพราะเขาเพิ่งกลับมาจากอังกฤษฉัน follow ไอ จี เขาใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่ารอบนี้เนี่ยเขามี white peach
ใช่ white peach จะเป็นกลิ่นแบบ delicate floral แล้วก็แบบพีชแบบสวยๆ
พี่กับคนสวยค่ะ
พัน pearl blush
white peach ค่ะ เนื้อเนียนมากแล้วก็หอมพีชมากจริงๆหอมแบบหอมมันแต่เข้าปากจนกลืนเข้าไปก็ยังเหลืออยู่ในแบบในจมูกเต็มไปหมดเลยอะคือ white peach ญี่ปุ่นมันจะมีความกลิ่นหวานฉ่ำๆใช่ป่ะแต่อันนี้เขาจะออกเป็นหวานแบบหวานแรงๆอะหวานหอมแล้วก็กลิ่นเปรี้ยวๆหน่อยของพีชอร่อยแบบอร่อยมาก
แล้วเดี๋ยวต้องลอง Yellow Peach ดุน Amber Blush Yellow Peach เดี๋ยวตักให้แบบสดๆแบบโอมากาเสะเลยแล้วเดี๋ยวโรยเนื้อ peach Yellow ให้ด้วย
เอาจริงแค่เขาเปิดหม้อกลิ่นก็คือฟุ้งมาถึงนี้
นี่ปรุงมากนี่
เออยอมเลย อืม รู้สึกว่าเขาคนที่ปั่นไอติมได้เนื้อเนียนมากจริงๆแบบมากแล้วมัน creamy ด้วยตัวแบบคือซอเบต์มันไม่ควรจะต้อง creamy แต่เขาปั่นให้ creamy ได้ฉันก็เลยชอบไอติมเขามาก
อ่าเอาไปเลยครับอุ๊นี่เดี๋ยวถ้าไว้แบบว่า ดังแล้วมีหน้าร้านเนี่ยจะเราจะเสิร์ฟแบบนี้แหละ
ทุกคนเขาทำให้เขาดังแล้วมีหน้าร้านดี อย่างตัวพีชเมื่อกี้ ที่กินอ่ะคือไม่เหมือน white เลยจริงๆมันคนละกลิ่นคือ white ก็หอมแบบ white คือส่วนตัวเป็นคนชอบ white มากอยู่แล้วชอบมากกว่า yellow แต่ว่าอันนี้ถือว่าเปิดประสบการณ์ yellow ได้ดีมากมันมีทั้งแบบเปรี้ยวหวานแล้วหอมอีกกลิ่นหนึ่งมันมีหอมพีชหลายๆโทนขึ้นมาหอมมาก texture เหมือนเอาพีชมาแบบ เอาแต่เนื้อพีชมาปั่นเหมือนไม่มีไอติมเลยแต่ไม่มีความแบบพีช แล้วเนื้อพีชข้างบนที่เขาท็อปปิ้งให้บ้าก็จะกรุบแล้วก็เป็นเนื้อพีชผิวตึงๆ หวานแล้วอมเปรี้ยวน้อยๆอร่อยดี
อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเป็น baked peach ที่คืออบกับ cinnamon นะครับแล้วก็วานิลา feel นี่เป็นทาร์ตขนมขนมพีชเลย
อืมเข้าไปอันแรกเราว่าเป็นกลิ่น cinnamon ขึ้นก่อนแล้วแล้วพอพีชตัวพีชมันค่อยๆโผล่ในปากอ่ะกลิ่นพีชมันก็จะฟุ้งออกมาต่อทุกคนหอมมากแล้วพีชเป็น white peach ใช่ไหมคะ
White peach ตัวนี้เป็น white ครับ
white peach หอมมากแบบฟุ้งอ่ะก็เลยแบบตัวนี้ก็อร่อย
คือเรื่องจากเรา คอนเซปต์แบรนด์คือการ redefine the classic ทำรสคลาสสิกให้มันมีความน่าสนใจด้วยวัตถุดิบระดับระดับโลกอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นภาพทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภาพคลาสสิกหมดเลย เกิดอายุเกินร้อยร้อยกว่าปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาพ painting แบบเรเนซองส์ภาพแบบ impressionism มีดีแบบเกือบทุกสไตล์ แล้วก็เราชอบอะไรที่มันคลาสสิกก็เอามาทำให้เป็นภาพที่มันสื่อถึงวัตถุดิบตั้งต้น แล้วก็นำมาอยู่บนถ้วยไอศครีมเวลาคนทานเขาจะได้นึกถึงตัววัตถุดิบ แล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจนำเสนอ
นั้นอย่างขอถามอันนี้
ครับเนี่ย Oriental Delight ก็เป็นชาตะวันออกสไตล์ปรัชญาตะวันออกนี่ก็เป็นภาพ จิตรกรรมของภาพ painting ของจีน สมัยนั้นเนาะวิถีชีวิตกับปรัชญาเขาก็คือ tea อ่าแล้วก็จะมีภาพอย่างเงี้ยมา แล้วก็มีหลายมีหลายแบบ
แล้วอย่างน้องคนชมพู
น้องคนชมพูนี่คือเป็นมาโคโปโลครับ
อ๋อ
ภาพของมาโคโปโลสมัยเดินทางออกออกจากเวนิสไปประเทศต่างๆ นี่คือรสชามาโคโปโล tea
อ๋อใส่เป็นผ้ามาโคโลเลย
ใช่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 ภาพมาโคโปโลเลยรสชามาโคโปโล tea
แล้วอย่างไม้เนี่ยคือสัญลักษณ์ของอะไรคะ
อ๋อม้าคือสัญลักษณ์สัตว์นำโชคเป็น mythical symbol ของ The Purist Artisan นะ เพราะว่ามันสื่อยูนิคอร์นเนี่ยมีเขาเป็นน้องม้าสื่อถึงความบริสุทธิ์ หวังว่าจะเป็นไอศครีมที่เป็นยูนิคอร์น <laughs> อันนี้ชา ผมว่าชาจีนเป็นอะไรที่น่าสนใจมีคนมันแบบเคยคิดว่ามันจะทำไม่ได้ คือชาจีนมัน delicate อ่ะมันไม่ใช่ชาตะวันตกที่แบบเออเกรลงไปแล้วกลิ่นตั้งขึ้นมา ผมว่าการจะ capture รสชาติชาจีนได้เนี่ย ยากเรื่องการ brewing time อุณหภูมิที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้เถี่ยกวนอินเกรดประกวด
เนื้อไอติมก็คือเนียนมากๆแหละแล้วก็ตัวชาเราว่าเขาได้กลิ่นครบเป็นเทียกวนอิมจริงๆอ่ะคือทั้งหอมแล้วก็แบบกลิ่นแบบฟุ้งมากๆอร่อย
ไม่เหลินเนี่ยเป็นชาอูหลงอีกชนิดหนึ่งที่เวลาจะ harvest เนี่ยเขาต้องให้แมลงเพลี้ยไปกัดใบเขาก่อน เพื่อให้ใบเสียหายแล้วต้นไม้สร้างเอนไซม์พิเศษออกมา หอมน้ำผึ้งแบบธรรมชาติครับ
อืมน้ำผึ้งเองมันกลิ่นชาหอมๆแล้วก็มีกลิ่นแบบหวานๆขึ้นมาอีกโน้ตหนึ่งคือร้านเขาจะมีทั้งชาเขียวแล้วก็ชาจีนเนาะแต่ว่าชาเขียวเขาก็อร่อยเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าชาจีนค่อนข้างหากินยากก็เลยอยากแนะนำให้คนได้มากินค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอะอย่างตรงฟังเมเรนนะมันจะมีกลิ่นที่แบบที่ขนาดคนชงที่อร่อยยังหายากอะแต่ของเขาสามารถเก็บกลิ่นนั้นได้ครบในไอติมก็รู้สึกว่าแบบอร่อยจังอร่อยค่ะ
เพราะต้าหงเผาเป็นชาที่แบบเป็น rock tea อูอีซานอุทยานแบบมีความเป็นแร่ธาตุสูง แล้วก็รสชาติของชาแบบกลิ่นมันแบบเหมือนอบไฟอบไฟแบบแรงอ่ะ แล้วผมว่าเป็นชาที่มี character ดีจนคนจะตกใจคิดว่านี่โฮจิชาหรือเปล่าไม่ใช่ รอตอนท้าย อ๋อ aftertaste เป็นอูหลงอย่างเงี้ย
อ่ะลองต้าหงเผา อืมเข้าใจที่เขาบอกว่าคนบอกเหมือนโฮจิชะแล้วแต่เราว่ามันยิ่งกว่าโฮจิชะนะมันมีความคั่วจัดๆเลยอะแล้วก็มีความกลิ่นแบบอันนี้เขาบอกร็อกอาจจะใช่มันแบบถึงกลิ่นมันเข้มมากๆกลิ่นเหมือนไฟอะไฟแบบ
เค mineral mineral อบไฟอย่างเงี้ยเลย
ภูเขาไฟอะนี่โหดจริง aftertaste เป็นอูหลงไหมก็เป็นอูหลงแต่ว่าเราว่ากลิ่นครีม mineral เขามันเหลือเยอะมากในจมูกจริงๆอันนี้โหด ด้วยความที่บิมเป็นคนไม่กินกาแฟเนาะแต่ว่าวันนี้ Purist เข้ามาในธีมของงานกาแฟแล้วเขาบอกเขามีกาแฟแปดตัวที่เป็นค่อนข้าง specialty ให้เขาคัดมาให้ว่าตัวไหนที่คิดว่าน่าจะถูกใจ
โบบอนโรโจโคลัมเบียโบบอนโรโจครับไม่ได้ใส่โบบอนนะมันแค่ชื่อพันธุ์เฉยๆแต่ว่าเป็นพันธุ์ที่ dynamic รสชาติเนี่ยซับซ้อนหลาย layer แล้วเป็นผลไม้เป็นผลไม้สีเหลือง yellow fruit ตอนที่ทานเข้าไปคำแรกก็ได้ผลไม้อย่างหนึ่งตรงกลางก็แบบหนึ่งตอนกลืนลงคอผลไม้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งผมว่าตัวนี้เก๋
ตัวที่กินเมื่อกี้ก็คือตอนนี้ยังค้างจมูกอยู่ ต่อมาค่ะ อืม วันนี้คือผลไม้จริง เมื่อกี้ที่กินเข้าไปมันไม่ใช่เหมือนกาแฟครับปะไม่เหมือนกาแฟ มันมีความแบบผลไม้มากๆแบบเปรี้ยวหวาน กาแฟเหมือนเป็น backup แต่ข้างหน้าเป็นเสียงอื่นตะโกนตะโกนออกมาอร่อยไอ้เมื่อกี้คุณก็ดีมากเราชอบที่มันแบบเปรี้ยวหวานหอมชัดค่ะ ถ้าใครไม่กินกาแฟอยากให้มาลองนะมันก็แปลกดีแต่มันดี
วันตกครับภาพก็ art เป็น Impressionism หมดเลย Impressionism art เหมาะกับช่วงนั้นเขาชอบชอบ depict ภาพวิถีชีวิตการกินชา Montagne d'Or เป็นชาจากมาเกียสแฟร์ taste note เป็นลิ้นจี่ rose aftertaste แบบ passion fruit เป็นชาที่หอมผลไม้ คุณผู้หญิงชอบรสนี้มาก
อันนี้คือไม่ใส่ลิ้นจี่เพิ่มใช่ปะคะ
อยู่ในชาอยู่แล้วครับ มาจากชา
เข้าปากคือตะโกนว่าลิ้นจี่ rose จริงๆเลยอะแบบก็คือเป็นชาที่หอมกลิ่นแบบแต่ว่าเข้าปากคำแรกเป็นลิ้นจี่นะสุดท้ายที่เหลือตอนเนี้ย rose ปรุงไปทั้งหมดมาดามอะที่แห่
ตัวนี้เป็นแบรนด์อังกฤษ Fortnum and Mason ก็เป็นห้างชั้นนำแห่งหนึ่ง เป็น Earl Grey ที่มีความ twist ด้วยดอกลาเวนเดอร์ ดอกข้าวโพด
อืมไอ้ลาเวนเดอร์เป็นเป็นคือเป็นชาแล้วกลิ่นลาเวนเดอร์หอมๆขึ้นมาเลยฟุ้งแบบ หลับตาคือเป็นสวนลาเวนเดอร์ทุกคนเออวิ่งอยู่ กลิ่นคือแบบชาลาเวนเดอร์ตะโกน หอมมากและชาเขาต้องสองตัวพอทิ้งให้มันหมดปากใช่ปะกลิ่นมันยังเหลือค้างในจมูกเยอะมากๆเลยอะ
เป็นสไตล์ชาตะวันตกอยู่แล้วกลิ่นแรงฟาดหน่อย
ฟาดแบบฟาดอย่างเงี้ยพี่ต่อต้องได้กินพี่ต่อจะแบบขนาดนี้หรอเงี้ย
ที่เบื่อความคลาสสิกแบบว่าช็อกโกแลตที่มันคลาสสิกมากต้องลองตัวนี้เพราะตัวนี้จากมาดากัสการ์ออเคสันตัวนี้ก็จะความเบอร์รี่มันเด้งผ่านชั้นนมออกมาจริงๆ
เบอร์รี่จริงแบบพี่ต่ออันนี้คือเหมือนช็อกโกแลตที่ผสมผลไม้เข้าไปเลยอะแล้วก็แบบมันแต่ว่าเปรี้ยวเนี้ยมันจะแตกต่างจากเปรี้ยวที่เคยที่กินอีกตัวนึงเมื่อกี้เนาะมันเป็นเปรี้ยวแบบเปรี้ยวผลไม้อะรู้สึกว่าแบบอันนี้คือผลไม้ตะโกนจริงไม่ต้องล้างปากจริงอ๋อ
ไม่ต้องล้างปากเพราะว่ามันเบอร์รี่ผ่านชั้นนมออกมาเลยเป็นเอกลักษณ์เขา
ใครชอบสายช็อกโกแลตมาลองค่ะเขามีหลายตัวให้เลือกดี
นี่ก็จะนำเสนอรส simple ที่สุดเลยแต่ว่าวัตถุดิบอลังการเพราะว่าเป็น Tahitian vanilla ที่มาจากเกาะบอราบอราครับอยู่ทางตรงเฟรนช์โพลิเนเซีย แต่ว่าความโดดเด่นของวานิลาคือ วานิลาเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์ ถ้าที่เราคุ้นเคยกันเป็นของมาดากัสการ์โบบองเนี่ยมันรสชาติมันจะ sweet กลิ่น sweet หวานเบเกอรี่แต่มันจะลืมบางทีมันจะไม่ได้ reflect ความเป็นจริงของวานิลาว่ามันเป็น spice มันเป็นเครื่องเทศอย่างหนึ่งของโลก พันธุ์ Tahitian เนี่ยเป็นพันธุ์ที่มีความ spice ใช้แล้วแบบอ๋อเราจะเข้าใจแล้วว่าอ๋อเนี่ยแหละวานิลาเป็น spice
มันมากๆแล้วก็เนื้อเนียนแล้วก็วานิลาเข้าใจแล้วทำไมเดี๋ยวเป็น spice เพราะว่ากลิ่นมันเป็นวานิลาแหละแต่ว่ากลิ่นที่ต่อจากความหอมของวานิลาจะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นเครื่องเทศเครื่องเทศแบบคือระบุเป็นชนิดเครื่องเทศไม่ได้แต่ว่ามันมีกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่มันแบบหมักๆจริงๆอยากให้ได้มาลองแล้วกลิ่นนั้นจะค้างอยู่นานด้วยนะคือพอกลืนเสร็จปั๊บอะกลิ่นของไอติมร้านนี้แล้วว่ามันค้างแบบค้าง
นี่กลิ่นยังฟุ้งมาหาตรงนี้เลยกลิ่นยังฟุ้งมา
อร่อยมากแล้วก็มีเม็ดวานิลากรุบๆเดถ้าเกิดซื้อวันนี้ค่ะมันเก็บได้นานขนาดไหน
อ๋อควรอยู่ระหว่างหนึ่งเดือนถึงสองเดือนถ้าเกินสองเดือนเนี่ยกลิ่นอะไรต่างๆความมีมิติมันก็จะเฟดไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้ายังอยู่ในสัปดาห์แรกเดือนแรกอย่างเงี้ยไม่ไม่ต่างกับวันแรกที่ทำ
ใช่ทุกคนแนะนำว่าถ้าซื้อปั๊บอยากให้ได้กินภายในหนึ่งสัปดาห์เธอจะรู้สึกถึงความปังของมันค่ะ และนี่ค่ะคือไอติมของ purist artisan นะคะทุกคนค่ะที่รู้สึกว่าส่วนตัวชอบเพราะเขาอย่างที่บอกไปว่าชอบที่เขารักษากลิ่นรส แล้วก็สัมผัสที่ได้มาทำให้มันแบบแตกต่างกันได้ชัดเจนในแต่ละตัวคืออยากให้ทุกคนได้มาลองกินค่ะแต่ที่แนะนำคืออยากให้มาเจอตัวเขานะให้เขาเล่าให้ฟังนะว่าแต่ละรสเป็นยังไงนะเพราะว่าบางบางทีอะถ้าเกิดเรากินที่บ้านบางทีบิ๊มเองก็ยังแบบงงๆว่าต่างกันตรงไหนวะแต่พอฟังเขาพูดมันก็จะออกจะแยกออกว่าคือโทนนี้โทนนี้โทนนี้มันก็สนุกไปอีกแบบนึงแล้วเราจะได้มาเลือกรสที่ชอบด้วย
อ่าวิธีการสั่งซื้อปกติคนเข้ามา IG แล้วงงว่าขายอะไรไม่ค่อยได้อัปเดตไม่มีเวลาเพราะจริงๆสั่งทัก inbox มาได้เลยครับจริงๆทักทักมาได้ตลอดสอบถามอะไรได้เพราะว่าไอศครีมแบบนี้มันต้องอธิบายเวลาจริงๆอยากให้มาชิมเวลาไปออกงานในซ้ำงานต่อไปคือที่ไปออกคืองาน Coffee Fest Year End ที่ศูนย์สิริกิติ์วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมถ้าเกิดมาชิมหน้างานอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะอธิบายให้ชิมได้ทุกรสเลยผมไม่ได้งกเรื่องชิมเลยมันสนุกมากเวลาที่เราได้คุยกับลูกค้าทุกคนหรือว่าแบบแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันอย่างเงี้ยครับมันมันมันจะได้เข้าใจด้วยว่าสิ่งที่เราทำอยู่คืออะไรแต่ถ้าเกิดว่าอยากอยากสั่งไปลองก็ยินดีเราส่งได้ทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยอ้อมอกใจนะคะ purist artisan อร่อยจริงๆโซเยี่ยมไปแล้วบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก มังคุดทำยากมากเพราะว่ามังคุดสิบกิโลกว่าจะมาเป็นถ้วยหนึ่งได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือได้แค่โลเดียวเพราะว่าเอาเปลือกออก เม็ดข้างในอ่ะ ก็ต้องค่อยๆเอามีดขวานอ่ะตัดเนื้อเฉือนเนื้อออกมาแล้วเม็ดมันจะติดกับเนื้อใช่ไหมมันยากมากแล้วก็ค่อยๆเฉือนแล้วเอาลงเฉือนแล้วเอาลงสุดท้ายอ่ะสิบโลเหลือแค่โลเดียวเนื้อมังคุดแล้วก็ทำได้แค่ไม่กี่ถ้วย
เข้าใจได้ที่ราคามันจะราคาเนี้ยแต่ผลไม้เขาปังจริงทุกคนอยากให้ได้มาลองมันแบบครบกลิ่นอะเมื่อกี้พี่ต่อกินพี่ต่อก็แบบ ป้าป้อนใหม่